ไทยมีสามสี <laughs> มันอย่างว่าแหละลูก คนไทยแบบอารมณ์อร่วยไงบางทีรถลาเงี้ยเนาะ แถวสีลมมันเคยมีกฎหมายนะว่าถ้ามีคนขับมาคนเดียวขับเข้าไปจะโดนจับนะ แต่ก็ไม่รู้จะควบคุมได้แค่ไหน เนี่ยย่าเดินข้ามสะพานไปเนี่ยน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงอย่าหลายครึ่งชั่วโมงก็คงจะจบพอดี เนาะแต่ก็แวะมาดูสภาพการจราจรเนาะ เนาะบ่นไปงั้นแหละก็สู้ๆเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะโอเคนะ เราก็มีวิวสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดู นะบางทีถือกล้องถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันนะมิจฉาชีพ เดี๋ยวมันเข้ามาตะปบ <laughs> ขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณอันนั้นมันมาอีกคนโอ้เรือลำใหญ่เนี่ย Sketcher เออเรือสวยเรือสวยเรือสวย เรือลำนี้สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกัน นี่เรือกำลังเทียบท่าเข้ามา ตรงนี้มันจะเป็นท่าเรือ ท่าเรือท่าเรือสาทรนะ นี่เห็นเรือมาแล้วเออ โอเคหลังโควิดทำให้คนผ่อนรถผ่อนบ้านโดนยึดบ้านทำให้รถยนต์ได้ขับหนีไฟแนนซ์ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอลูก นะ ก็ว่ากันไปเนาะ แมจิสเลมอน เมจิเลมอน มือบางกล้องโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ เราจะข้ามไปแล้วนะพี่น้อง14 นาทีเน็ตย่ายังโอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยฝั่งนี้คนมาทำงานแล้ว ก็มีคนเดินเรื่อยๆนะเนี่ยเออว่าไป อ่าฮะอ่าฮะ อยากได้ภาพสวยๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเออโอเคโอเค แข่งกีฬาที่โรงเรียนมัธยมทำเนียบเพราะว่าหนูอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอ๋อโอเคโอเค เออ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  รักแอนติ๊กหนูทำช่องหรือเปล่าล่ะลูก จะได้ไปตามดูให้นะ โอเคจ้า ได้เลยเราจะเดินข้ามกันแล้วนะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนี่ เราจะข้ามตาม รถไฟฟ้า รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ไปละไปละไปละเดินไปดีกว่า นะคะเพื่อความปลอดภัย เดินริมริมนี้นะจ๊ะ เออ เรือก็มี ไปละ วรรณคดีลำนำหนูเรียนบทที่1อยู่เลยค่ะ ผจญภัยสุดสาครโอเค โอเคดีมากดีมาก ก็ดีใจนะเดี๋ยวนี้เขาเอาขยายความของบทกลอนมา มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะลูกมันเป็นเรียกว่า การทำแผนการสอนอะนะการทำแผนการสอนก็ต้องเอามาปรับ ให้เข้ากับสังคมศึกษาบูรณาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แล้วลูกนะ นี่คือของจริงอ้าวรถไฟฟ้าสองขบวนมาเจอกันตรงนี้ นะ ใกล้มากเลย นี่รถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เออนี่นี่นี่มุมนี้สวย มุมนี้สวยนะจ๊ะ ไปต่อเด้อพี่น้องไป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 ฝนจะมาอีกแล้วเนี่ยเชอะแชะเชอะแชะ เชอะแชะเชอะแชะ ลมก็แรง เราต้องดูเวลาไปด้วยนะตอนนี้16 นาทีแล้ว อยากจะไลฟ์ครั้งละครึ่งชั่วโมงอ่ะ ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ดู รถไฟฟ้า ไปแล้วไปแล้วขบวนนี้ยาวเชียวอ่ะ นางเงือกนางเงือกข้อสุดสาคร สุดยอดลูกสุดยอดเก่งมากเก่งมากโอเคเลย ดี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 เออ แล้วให้ทำเป็นรายงานหรือเปล่าล่ะลูก ครูให้เรียนแบบไหนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยการจราจรสองฟากฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาลมเย็นสบาย อยากเดินมานานแล้ว เสียงรถดังไปหน่อยนะพี่น้องขออภัยเด้อ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอ่ะ